ซัดกันเละโปแลนด์และสี่ชาติ อี ยู ห้าว คว่ำบาตรยูเครนห้ามขนธัญพืชต่อ ทำก๊วน อี ยู พล่านไม่มีข้าวกินขู่สวนกลับแต่แปลกจากที่โปแลนด์คว่ำบาตรยูเครนไม่ให้ขนส่งธัญพืชผ่านประเทศพร้อมกับมีการเรียกร้องให้ อี ยู จ่ายเงินชดเชยให้ก่อนกระทั่งล่าสุดยังไม่มีการจ่ายเงินทำให้ฝ่าย อี ยู ออกมาตอบโต้จากคว่ำบาตรโปแลนด์คืนนั้นทั้งนี้สถานการณ์ได้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งโดย Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุถึงเหตุการณ์ของโปแลนด์ต่อ อี ยู ว่าโปแลนด์ชาติในกลุ่มนาโตและสหภาพยุโรปร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรทำสงครามกับรัสเซียมีความหวังฝังใจจะได้ดินแดนทางภาคตะวันตกของยูเครนวันก่อนโปแลนด์ต้องการโชว์พาวเพื่อข่มขู่รัสเซียเบลารุสและนักรบวักเนอร์ให้กลัวจึงมีการจัดขบวนพาเหรดแสดงสัญญานุภาพทางทหารครั้งยิ่งใหญ่มากมายเช่นรถถัง เค สอง Black Panther Main หรือว่า เอ็ม บี ที เอส Abrams เอ็ม บี ที เอส ปืนใหญ่อัตราจร เค เก้า Thunder Safe Propel หรือว่า เอส พี เอช เครื่องยิงจรวดไร้ลำกล้อง HIMARS Multiple Launch Rocket System หรือว่า เอ็ม แอล อาร์ เอส เครื่องบิน เอฟ เอ ห้าสิบ จี เอฟ สื่อมิโซโปลสกาโปแลนด์รายงานว่าผู้นำและผู้มีอำนาจตัดสินใจของโปแลนด์ฉากหน้าแสดงความกล้าหาญที่จะปกป้องดินแดนแต่ในความเป็นจริงแล้วมีความต้องการที่จะทำสงครามกับรัสเซียกองทัพโปแลนด์มีทหารสามเหล่าทัพที่พร้อมรบ หนึ่งแสนหกหมื่น นายแต่เป็นทหารบกแค่ หกหมื่น นายตลอดเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาถูกส่งไปทำสงครามในยูเครนสูญเสียกลับบ้านเก่าในถุงซิปเท่าที่เปิดเผยได้ราว หนึ่งหมื่น รายหรือ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทัพบกผู้ที่สูญเสียมักจะถูกอ้างฉากหน้าว่าเป็นทหารรับจ้างแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นทหารประจำการในกองทัพโปแลนด์และยังเป็นกองหนุนที่คล้ายกับหน่วยทหารรับจ้างรัฐบาลโปแลนด์จึงมีการดึงดันที่จะเป็นแนวรบด่านหน้าคิวต่อไปหลังจากความพ่ายแพ้หมดสภาพของยูเครนเพื่อปกป้องความเป็นมหาอำนาจโลกของสหรัฐที่ผ่านมาสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เบี้ยวจ่ายเงินเยียวยาชดเชยธัญพืชไม่เป็นไปตามที่โปแลนด์ต้องการจึงยังคงคว่ำบาตรธัญพืชของยูเครนห้ามขนย้ายผ่านเข้าดินแดนทางรถยนต์และรถไฟโดยจะครบกำหนดในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่รัฐบาลโปแลนด์จะขยายเวลาคว่ำบาตรธัญพืชยูเครนต่อไปอีกเรื่อยๆจนกว่าสหภาพยุโรปจะยอมจ่ายเงินชดเชยให้โปแลนด์แต่ด้วย อี ยู ก็ให้ยูเครนกู้เงินค่าอาวุธไปจนกระเป๋าแฟบกรอบไปหมดแล้วเมื่อไม่มีเงินจ่ายให้โปแลนด์เพื่อแลกเอาข้าวและธัญพืชยูเครนมากินในช่วงฤดูหนาวนี้ อี ยู จึงหน้ามืดด้วยความหิวกำลังเตรียมที่จะกำหนดมาตรการคว่ำบาตรโปแลนด์การที่ อี ยู ขู่จะคว่ำบาตรโปแลนด์จะมุกแป๊กเพราะตามข้อกำหนดของ อี ยู ไม่สามารถใช้เสียงส่วนใหญ่ของกลุ่มได้ต้องใช้มติเอกฉันท์จาก ยี่สิบเจ็ด ชาติสมาชิกเท่านั้นปัจจุบันมี ห้า ประเทศ อี ยู ยุโรปตะวันออกที่ชายแดนติดกับยูเครนคว่ำบาตรห้ามนำเข้าสินค้าธัญพืชผ่านชายแดนดังนั้นพวกเขาจะคัดค้านทำให้มติคว่ำบาตรโปแลนด์ย่อมตกไป ดังนั้นถ้ายุโรปอยากได้ข้าวยูเครนไปกินในช่วงฤดูหนาว จะต้องยอมจ่ายค่าตงผ่านแดนสินค้าธัญพืชจำนวนมหาศาลแทนยูเครน แล้วไปหักออกจากวงเงินค่ากู้อาวุธ